เป็นคนที่ชอบซ่อนมากกว่าครับเพราะว่า
ไม่ไม่เจมไม่ตอบแล้ว
<laughs> ตอบเจมส์อยากจะบอกว่าวันนั้นน่ะคือแบบมันเป็นวันที่แบบว่า
ตอบตอบ
เจจะเป็นคนที่ชอบซ่อนมากกว่าครับเพราะว่ามันตื่นเต้นดีครับทั้งความกดดันทั้งความกลัว
กลัวเจออย่างเงี้ยเหรอ
เออใช่มันกลัวกลัวเจอแต่เราก็ชอบนะที่จะไปซ่อนแบบเงี้ยใช่ครับ
กลัวเจอ อืมเนสอะจะชอบซ่อนเหมือนกันครับเพราะว่าคือไม่อยากเป็นเพราะถ้าเป็นแล้วอะมีมีคนเดียวไงพี่ถูกป่ะก็แบบกังวลเพื่อนจะแกล้งว่าวะก็เลยไปทั้งกลุ่มเลยไปซ่อนทั้งกลุ่มเลยก็รู้สึกว่าแบบอุ่นใจกว่าถ้าแบบมีหลายคนใช่เพราะเหมือนกับกลัวหาไม่เจอแล้วแพ้ครับอย่างเงี้ย
อื ม เออ
เอาตรงๆถ้าสำหรับเนทเนทก็เจอสุดท้ายทุกครั้งเลยครับ
เขาหมายถึงซ่อนเงินซ่อนอะไรอย่างเงี้ยเปล่าไม่ใช่เหรออ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ อันนั้นคือไม่เจอเขาไม่มี
อ๋อ
ไม่มีให้ซ่อน อ่ะถ้าของเนทอะเนทจะรู้สึกว่า เนทเจนตอบมาคือเนทเนทอะรู้สึกว่าแบบจะซ่อนไม่ค่อยเห็นก็คือเวลาเนทเสียใจหรือรู้สึกแบบรู้สึกแย่รู้สึก
<laughs>
fail อะครับเราไม่อยากให้ใครเห็นในมุมมองทางนี้ของเราเราก็จะเก็บตัวแต่ถามว่าเราจะระบายทางไหนเนทอะเลือกที่จะแบบเป็นการพิมพ์ลงโทรศัพท์มากกว่าคือบางเรื่องอะมันไม่สามารถที่จะไปพูดกับคนอื่นได้จริงๆก็เลยรู้สึกแบบโอเคงั้นพิมพ์ไปในนั้น
พิมพ์ไปในแชทแล้วก็ส่งให้เพื่อน
พิมพ์ไปหาเจมส์
อ๋อก็ยังว่าอยู่
แต่หมายว่าเจมส์ไม่ตอบแล้ว
<laughs> ตอบตอบอยู่
ตอบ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 ใช่
ครับผมจริงๆก็ไม่ได้แค่มีความรู้สึกเสียใจที่ต้องซ่อนไว้ด้วยแบบมันก็อาจมีความรู้สึกดีใจแต่เราแบบไม่อยากพูดเก็บไว้แบบเป็นความภูมิใจที่แบบว่าเรารู้สึกเองอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เวลาแบบชอบใครเงี้ยก็แบบไม่กล้าบอกเขาก็นี่ก็เรียกว่าซ่อนใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่ครับ
หรือไม่ไม่ก็เวลาเราเกลียดใครใช่ไหม <laughs> แบบกำลังกำลังคิดอยู่ไง
เออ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 แต่เจมส์ชอบซ่อนแบบชอบใครก็ไม่บอก
ใช่
เกลียดใครก็ไม่บอกเนาะ
คือคือไม่ไม่คือเอาจริงๆคือเป็นคนที่แบบเปิดใจอ่ะคือเปิดใจยากมากนะเว้ยถ้าเปิดแบบเราเพิ่งจะรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่ประมาณนั้นใช่
อืม อืม รู้รู้ขึ้นเน้นรู้รู้รู้อยู่
ใช่เรารู้กัน
คนเยอะ
อ๋อไม่ก็รู้เรารู้กันไงใช่
อ๋อโอเคโอเคใช่
เจมรู้สึกแบบว่าพี่เนทอาจจะเป็นคนเกรงใจแต่ไม่ค่อยพูด
อืม
ใช่ชวนไปไหนตัวเองจะไม่กล้าปฏิเสธจะแบบเออยังไงอะไรก็ได้แต่แบบลึกๆก็จะแบบมีความเกรงใจอยู่ผ่านสีหน้าแววตาอันแสบเศร้า <laughs> ชอบทำตาเศร้า
ไม่เป็นคนตาเศร้าอยู่แล้วเนี่ยจะร้องไห้แล้วเนี่ยครับเห็นปะ
<laughs> อ๋อ <laughs> นั่นแหละครับก็เป็นสิ่งที่เจมองเห็น
อืม อ่ะส่วนเนทนะเนทรู้สึกว่าแบบเจมส์อะเป็นคนที่จริงจังแล้วไม่จริงจังในคนคนเดียวกันครับ เพราะรู้สึกว่าแบบบางทีอ่ะคือเนทอะเป็นคนที่แบบไม่ไม่ค่อยกล้าแกล้งน้องเพราะเหมือนกับด้วยความที่เราอ่ะอยากทะนุถนอมเขาด้วยเพราะเหมือนกับเราแบบแคร์ว่าไม่อยากทำลายความรู้สึกเขาถ้าเราแบบไปเล่นอะไรพิเรนหรือเปล่าบางทีอ่ะเจมส์จริงจังแต่วันไหนที่น้องเขาไม่จริงจังเราก็งงว่าเฮ้ยมาแปลกไว้เพราะว่าบางทีแบบเล่นไม่เล่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบน้องเขามีจุดนี้ที่แบบเป็นคนสองบุคลิกในตัวเดียวกัน
ตัวเองรู้ตัวไหมว่าตัวเองเป็นคนคิดคิดมากอะ
เฮ้ยอันนี้อันนี้รู้
คิดมากๆนี่
คิดมากๆเหมือนกันใช่
นี่คือเป็นคนที่คิดมากแล้วนะนี่คือแบบมากมากมากกว่าอีก
รู้แล้ว อืมใช่อันนี้คือ
อ่ะเราอยู่ เราอยู่
กันได้อยู่ด้วยกันได้
เออ
เหมือนกับเราเป็นคนแคร์พี่ไม่ไม่รู้ทุกคนเป็นหรือเปล่าคือสมมติว่าเรายิ่งแคร์ใครมากเรายิ่งแบบคิดมากกับเขาว่าแบบเฮ้ยถ้าเราพิมพ์ไปอย่างนี้น้องจะโอเคไหมมีครั้งหนึ่งที่แบบจะถ่าย
ใช่
TikTok กันอย่างเงี้ยเราก็แบบ
โอ้ย อาจจะไม่
เออก็อันเนี้ยก็เป็นคนคิดมากไงนั่นเลยเหรอ
อ่ะเรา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 ไม่
อ่ะเหรอ
เจมส์ขอ
อันเดียวกัน
โอ้ อ่ะอ่ะคัดก่อนโอเคโอเคเจมส์อยากจะบอกว่าวันนั้นน่ะคือแบบมันเป็นวันที่แบบว่าเราถ่ายเราแบบเราแบบว่าเราถ่ายงานกัน
โอเคคัดก่อน เออ เออเออ
มันมีคนทั้งหมดเยอะไงแล้วไอคลิปวิดีโอ
อืม
TikTok นั่นน่ะคือเราต้องไปถ่ายกันอยู่บนรถ
อืมฮึ
เจมส์ก็รู้สึกแบบว่าเออถ้าเผื่อจะไปถ่ายกันตอนนั้นอ่ะมันไม่ทันไงเพราะว่าแบบพอเราถ่ายงานเสร็จเราต้องแบบไปซ้อมเต้นต่อ
อืม อืม
แต่แบบเราไม่ได้พูดให้เขาฟังขนาดนั้นเราก็แค่บอกว่าเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวค่อยถ่ายเพราะแบบว่ามันก็ยุ่งอยู่แล้วเขาก็เก็บไปคิดว่าแบบเจมส์ไม่อยากถ่าย
ใช่ อืม ถ้าเป็นคนเป็นคนคิดมากไงว่าแบบน้องจะโอเค่ไหมอะไรอย่างงี้แต่นี่ก็แบบเดี๋ยวมี
ไม
TikTok กัน
spoil เหรอ
ไม่ได้ spoil พูดไปตัดเอาไปได้
สป spoil แล้วเนี่ย spoil
เอาเหรอ เนทก่อนก็ได้คือเนทอะ อยากบอกเจมส์นะว่าแบบ คือเวลาเจมส์เป็นอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่เนทอาจจะเป็นคนดูออกบางทีพี่รู้ว่าเจมส์ไม่โอเคในบางเรื่องอะ
อืม อืม
ที่พี่อะบางทีไม่ได้เข้าไปทักหรือเข้าไปให้กำลังใจอะเพราะพี่รู้สึกว่าเจมส์อะอยากอยู่คนเดียวมากกว่าแต่ไหนที่เจมส์ไม่โอเคแล้วพี่สามารถที่จะคุยกับเจมส์ได้อะพี่ก็ทักไปให้กำลังใจเจมส์แค่อยากจะบอกว่า
อืม
รู้สึกอะไรก็บอกตรงๆได้เพราะว่าพี่อยากรู้ว่าเจมส์เป็นอะไร
เอ่อ อันนี้เดี๋ยวเจมขอต่อจากที่พี่เนทบอกแล้วเดี๋ยวเจมค่อยบอกกับพี่เนทต่อนะครับ
อืม
เจมเป็นคนที่แบบมาอยู่กรุงเทพอะตั้งแต่ม หกก็อยู่คนเดียวตลอดใช่ไหมแล้วก็จะรู้สึกแบบว่าเวลาเรามีเรื่องเสียใจหรือเราไม่พอใจอะไรเราจะจัดการมันด้วยตัวเองไม่ไม่ไม่อยากจะโทรไปบอกแม่
อืม อืม
เพราะว่าเรากลัวว่าแบบเราจะเอาความทุกข์เนี้ย ไปให้แม่แบบต้องมาเป็นห่วงซึ่งมันก็เลยแบบติดเป็นนิสัยก็เลยมักจะไม่ค่อยบอกแต่แบบจริงๆมันควรบอกแหละบางเรื่องก็หลายๆอย่างที่เจมส์ก็ก็บอกเงี้ยก็อย่างเช่นไอ้เรื่องเมื่อคืนเนี้ย
เออ
เจมส์เออเจมส์ก็ก็บอกพี่ว่าแบบเออเดี๋ยวค่ำๆเดี๋ยวค่อยคุยกันแต่เจมส์ก็หลับก่อนเจมส์ก็ไม่ได้บอก
ใช่ใช่
<laughs> เออนั่นแหละครับก็ประมาณนั้น
เดี๋ยวนอกรอบครับห้ามให้เขารู้
เอ้ยไม่ก็พูดไปเขาไม่รู้หรอกมีสิ่งที่อยากจะบอกกับพี่ว่า อืม เราก็เริ่มมาด้วยกันอะไรเงี้ยเจมส์มาเคยคิดไว้ว่าแบบเวลาแบบเราทำงานอะไรเงี้ยเราอยากเติบเติบเอ่อเราอยากเติบโตด้วยตัวเราเอง
อืม
เพราะว่าแบบว่าเราทำงานคนแบบคนคนเดียวตั้งแต่แบบเราเรียนอะไรเงี้ย
อืม
ใช่แต่ว่าตอนเนี้ยพอเจอพี่อ่ะคือความคิดมันเปลี่ยนเลยคือแบบ พอเราได้มาทำงานร่วมกันอะไรเงี้ย ก็รู้สึกแบบว่า อ่าก็อยากจะเติบเติบโตไปทั้งคู่อะไรเงี้ยเวลาแบบที่เจมส์อยู่จุดสูงสุดก็อยากให้พี่อยู่ด้วยอะไรเงี้ยแบบเราไปพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ ก็มีปัญหาอะไรก็คุยกันหรือว่ามีความสุขเราก็ควรที่จะอยู่ด้วยกัน
ครับผมอันนี้คืออยากบอกพี่ใช่ไหม
ใช่ก็แค่อยากบอกแหละว่าแบบเอออยู่ด้วยกันไปนานๆเติบโตด้วยกัน
ครับ
ร้องไห้เหรอ
ประมาณเราไม่ใช่ครับเป็นคนตาเศร้าครับโอ้โห
ก็ซีรีส์อย่าเล่นกับอานนท์นะครับก็เป็นภาคต่อจากพี่เจตคนกลาง ซึ่งอานนท์กับคิงก็จะเป็นเพื่อนของ
พี่เจกับน้องไม้ใช่ครับ
เจกมุกบางไม้ใช่ครับผมซึ่งเป็นตัวหลักของเรื่องพี่เจตคนกลาง
พี่เจคนกลางน้องเอื้อ character เป็นยังไงครับ
ก็น้องเอื้อจะ character หยิ่งๆ จะมั่นใจในตัวเองสูง แล้วก็จะแบบเป็นคนที่แบบจริงจังกับความรักมากๆนะครับแล้วก็มาเจอกับคิงที่ bad boy เจ้าชู้ไม่จริงจังแบบไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม รู้ได้ไงว่าไม่จริงจัง
ฮะ
รู้ได้ว่าไม่จริงจัง
ก็ดูจากคิงเออใช่ครับผมก็เอาง่ายคือจุดไฮไลท์ของเรื่องนี้ก็คือ
อ๋อดูจากคิงใช่ครับ
เอฟ ดับเบิลยู บี
อืมก็คือ Friend with Benefit แหละครับใช่ว่าเหมือนกับว่า
ใช่ครับ
จะเปิดเผยก็ไม่ได้ จะ
ไม่คือคิงไม่ชอบเปิดเผยไง
เออ เอื้อก็ไม่ชอบเปิดเผยเหมือนกัน
ไม่เอื้อเอื้อคือเอื้อเราเปิด คือเอื้อเราเปิดเผย แต่แบบว่า คือ นั่นไงเดี๋ยวก็ spoil แล้วเนี่ย
นั่นไง เออใช่ปะเยอะ
มันไม่ได้
เราห้ามพูดเดี๋ยวเขาจะไม่ดูนะ
เออ เอาง่ายๆก็คือแบบว่า
เราเราก็พูดได้ไงว่ามันเกิดความสัมพันธ์
อ๋อใช่เออมันม
เออมันมันจับพลัดีจับผลูเพราะอะไรที่สรุปนิดนึง
พี่ <laughs> เออเออพี่อ่านจบแล้วแน่นอน <laughs> จริงๆอ่ะเอื้อเป็นคนที่แบบจริงจังกับความรักมากแต่คิงอ่ะคือเป็นเหมือนกับเสเพไม่ได้เสเพหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเหมือนกับชอบไปทั่วครับเกลื่อน
อ่า เสเพ นั่นแหละเสเพ
เออทีนี้เหมือนกับแบบพอมาเจอเอื้อคือเอาตรง ก็แอบรู้สึกดีแหละมั้งเออแต่เขาแบบไม่เชื่อใจเราว่าเรายังเจ้าชู้อยู่
ก็เอื้อไม่ชอบคนเจ้าชู้ไง
แต่
มันก็เออ
อืมก็เอ้าเจ้าชู้อาจจะแบบคนเดียวเจอคนเขาเรียกว่าอะไร
นั่นแหละ อะไรอ่ะ
เจ้าชู้กับหลายคนแต่ว่าอาจจะจริงใจกับคนเดียวก็ได้โอ้โห เนาะ
<laughs> ครับ น่าจะเป็นแบบ character แบบว่า คือหลายๆคนชอบบอกว่าแบบบางบางทีผมเหวี่ยงอะไรเงี้ย ใช่แบบว่าแบบทำหน้านิ่งๆเงี้ยแบบ ก็แบบเหมือนแบบเหวี่ยงเหมือนอะไรเงี้ยแต่จริงๆแบบไม่ได้เหวี่ยงครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันต่างมากๆเลย น่าจะเป็นเกี่ยวกับบุคลิก คำพูดคำจาท่าทางอะไรเงี้ยครับที่แบบว่ามันต้องแบบปรับค่อนข้างที่จะเยอะ
คือเอื้อเขาเป็นยังไงแล้วเจมเป็นยังไง
คือเอื้อจะต่างมากตรงที่แบบว่าเอื้อจะเป็นคนที่แบบมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆ แล้วก็จะเป็นคนที่แบบว่าเก่งอะแบบเก่ง
อืม
เลิศเชิดหยิ่ง ซึ่งผมก็ไม่ค่อยเก่ง <laughs> เออ
ไม่หรอกเราก็เก่งแหมเราเก่งในแบบของเราไง
เออเก่งในแบบของเรา
อืมเอื้อเขาอาจจะเก่งในแบบของเอื้อแต่เจมส์ก็เก่งในแบบของเจมส์
โอ้ยแต่ไปอ่านในนิยายมาคือแซบเลยนะเอื้อเนี่ยใช่เอื้อแบบแซบมากเลย
แซ่บเลยเหรอ
แบบแซบเกินอะ
ไปไม่ต่างกันคิงก็แซ่บเหมือนกัน <laughs> ก็นี่แต่แต่เนี้ยเรามองกลับกันว่าแบบคือเจมส์อะบางบางมุมอะความจริตหรือท่าทางเงี้ยคือมีความเป็นเอื้ออยู่นะครับความเป็นเอื้อสูงมากเพราะเหมือนกับแบบหันไปคือแบบอยู่ๆเขายืนแบบเท้าแบบเงี้ยโทรศัพท์แบบว่าเหมือนกับพิงกำแพงอะคือจริตเอื้อเลยครับพี่
มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
นิยายเลือกเจมส์จริงๆครับผม
อ่ะแล้วคิงอะครับ
อ่ะส่วนคิงอ่ะเน้นมองว่าคิงอ่ะเป็นคนแบบ กะล่อนเจ้าชู้ชอบแกล้งชอบหยอกคุณเอื้อใช่ไหมครับแล้ว
เฮ้ยเป๊ะเลยนี่
<laughs> ไม่
โอ้ย <laughs> เหมือนเลยนี่อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่คือความ อ่ะอาจจะเหมือนคล้ายๆบ้าง แต่บอกความเจ้าชู้ไม่ไม่ไม่แน่นอนครับพูดเลยเพราะเนเป็นคนที่แบบรักเดียวใจเดียวเหมือนกัน
<laughs> เออ อื ใช่ เนี่ยจริตตาหน้าตา
นะครับ ไอ้ที่เหมือนก็คือความความความขี้แกล้งครับแต่คือแกล้งไม่ได้แบบบูลลี่คนอื่นนะครับเหมือนกับแกล้งแบบเออหยอกหยอกแบบเราเอ็นดูเขาเราเหมือนกับอยากปั่นประสาทเขาอย่างนี้
แบบว่าเหมือนมันอยากกวนให้เขาแบบว่ามาสนใจเงี้ยแล้วแล้วบอกพอเขากวนคืนก็ฟ้อง
เออแบบให้รู้สึก แล้วแต่เขาแต่พอกลัวแต่เขาก็ไม่สนใจเหมือนก็เหมือนเอื้อเลยก็งงว่าแบบเออแต่
ทุกคน ทุกคนแกล้งน้องเน็ตอย่างเงี้ยเออน้องเน็ตด้วยนะทุกคน
อืม น้องเน็ตด้วยคือเน็ตเพิ่งรู้ว่าคิงอ่ะชอบแมวเหมือนกันนั้นได้ไปคุยกับนักเขียนบทอย่างเงี้ยนักเขียนบทเขาก็ให้พูดประสบการณ์เราแล้วก็พูดเฮ้ย เกี่ยวกับแมวแมวแมวแล้วพอปรากฏว่าพอมาเปิดนิยายดูเฮ้ยคิงมันเล่นมันชอบแมวด้วยเหรอวะอย่างเงี้ยคือเราเป็นคนชอบแมวก็เลยเออรู้สึกแบบเอออะไรหลายๆอย่างในตัวคิงมันตรง
อืม
ในตัวเราเหมือนกันนะครับผม
แต่ว่านี่แพ้ขนแมว
ไม่ไรไม่ได้แพ้พี่นี่ <laughs> ก็แพ้แมวไม่ได้แพ้เน้นหน่อยหน่อยเนาะไม่ได้แพ้คิงเออเกี่ยวอะไรอะ
ก็ได้ ก็ได้ก็ได้
ได้นะครับเออ
ไม่ได
มีใครไม่ได้คานได้นะครับพิมพ์มาเลยครับผม
้ ก็เอาจริงๆคำว่า best friend มันก็เป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนอยู่บนเตียงอย่างเงี้ยคิดว่าการที่จะเกิด
อืม
friend with benefit ได้มันก็ต้องเกิดจากความสมัครใจของทั้งสองฝ่ายใช่ไหมล่ะแต่แบบว่าเนี่ยคือเชื่อมาตลอดเลยว่าแบบความสัมพันธ์เนี้ย
อืม
มันมันก็จบลงไม่สวยเพราะว่ามันจะมีฝ่ายหนึ่งแหละที่แบบมันแอบรู้สึกจริงๆอาจจะน่ารักจังคนนี้เอ้ยทำไมถึงแบบดูแลเราดีจังเนี่ยมันต้องอาจจะมีเล็กๆนิดนึงใช่ครับประมาณนี้
อืม อืม ใช่แต่ในความคิดเนทอะเนทรู้สึกว่าแบบมันเป็นสิ่งที่สองคนตกลงกันเพราะว่ารสนิยมของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันถูกไหมเราสามารถที่จะแบบเป็นอย่างนั้นได้แต่เราต้องแบบคุยกันก่อนแล้วแบบตกลงกันมันไม่ใช่ที่จะแบบอ่ะฝ่ายหนึ่งขัดขืนอีกคนหนึ่งให้มาเป็น
อืมใช่ต้องตกลงกันก่อน นั่นมันก็ไม่ใช่แล้ว
ใช่มันมันไม่ใช่ก็เลยรู้สึกว่าแบบมันก็ไม่ได้ผิด
แต่มันก็ต้องเกิดจากการที่แบบต้องคุยกันก่อนใช่
ยินยอมทั้งสองฝ่ายใช่
ถ้าเผื่อสมมุติว่าแบบเราเอ้ยผมขอคำถามใหม่
ถ้าเป็นเจมส์เจมส์รู้สึกว่าเจมส์จะยอม commit กับความสัมพันธ์แบบ friend with benefit ไหม
<laughs> ตอบในความเป็นจริงถ้าเผื่อมันมีโอกาส ที่มันจะเกิดความสัมพันธ์นี้ขึ้นจริงๆอะครับแล้วเราไม่สามารถที่จะเลี่ยงได้มันอาจจะเกิดจากการที่แบบว่าเราสนใจในตัวเขามากจริงๆแล้วเขาก็สนใจในตัวเรามากจริงๆแต่แบบเราไม่ไม่พร้อมที่จะมีใครเหมือนกับเขาถ้าเผื่อความคิดเห็นความแล้วข้อตกลงมันมันเหมือนกันมันก็อาจจะเกิดความสัมพันธ์นี้ได้ครับแต่ถ้าเลือกได้ก็ ไม่ไม่ก็ไม่อยากมี
คือถ้าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันก็รู้สึกว่าแบบ มันก็คงต้องคุยทั้งสองฝ่ายถ้าฝ่ายนั้นโอเคแล้วเราโอเคแล้วแบบต้องต่างคนต่างไม่มีใครนะครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันก็ ลองเปิดโอกาสดูก็อาจจะแบบเป็นสิ่งที่ ไม่รู้ว่าผมก็ไม่รู้ว่าแบบมันจะโอเคไหมแต่ว่าอย่าแบบเขาเรียกว่าถ้ามีแฟนอยู่แล้วก็ไม่ควรทำอะครับผมใช่ก็คือถ้าโสดแล้วแบบถ้ารู้สึกยังไม่อยากมีแฟนแล้วแบบเจอคนก็ลองโอเคก็ได้มั้ง
คำถามที่ยากมาก
ยากจริงๆครับก็ <laughs> ก็โย่
อะไรเอ่ย
ไม่รู้จะพูดอะไร
แล้วแต่สถานการณ์แล้วกัน
ใช่แล้วแต่สถานการณ์แล้วกันครับผม
เฮ้ยแป๊บๆเดียวมันหกเดือนแล้วอ่ะคือจะคิดถึงวันแรกที่เจอกันอยู่เลยพี่เป็นยังไงนี่ยังจำได้อยู่เลย
อืม อืม นี่ก็จำได้
คือเจไม่ได้มองพี่เขาว่าแบบเป็นคู่จิ้นเราจะมองเขาว่าเขาเป็นพี่เลยคอยดูแลกันคอยอะไรกันคำว่าเน็ตเจมอย่างเงี้ย คือเคยคิดอยู่เหมือนกันว่าแบบแล้วถ้าสมมติมีแค่เจมคนคนเดียวมันจะแบบ เติบโตได้ถึงทุกวันนี้ไหมไงซึ่งนั่นแหละก็อย่างที่พูดไปคำถามนั้นที่แบบที่บอกว่าแบบตอนตอนแรกที่ เคยคิดที่อยากจะเติบโตคนคนเดียวอยากจะยืนด้วยตัวตัวเองอย่างเงี้ยแต่แบบว่าพอแบบพอพี่ร้องไห้เหรออ๋อ
อืม ไม่ก็พอมาเจอพี่เนทใครก็เปลี่ยนอ่ะเนาะ
ไม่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 คือแบบมันมีหลาย ๆ อย่างที่มันมากกว่างานซึ่งแบบว่าเราก็แบบร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาไงมันก็ควรที่จะเติบโตไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม ดีใจครับที่ได้รู้จัก DoMunDi ได้มาทำงานกับ DoMunDi ได้มาเจอครอบครัวดีๆอันนี้พูดจริงๆแบบได้ได้มาเจอ ทุกคนใน DoMunDi แล้วได้รู้จักเจมส์เพราะรู้สึกว่าแบบคือถ้า ไม่ได้เจอ DoMunDi ตอนนั้นตอนนี้จะทำอะไรอยู่มันมีความสุขทุกครั้งที่ทำงานด้วยกันเจอกันไปเที่ยวด้วยกัน
เวลาอยู่ด้วยกันจริงๆอะแทบจะไม่คิดถึงเรื่องงานเลยเว้ยแทบจะคิดถึงแต่แบบว่าเฮ้ยวันนี้ไปกินอะไรกันดีเฮ้ยวันนี้ไปไหนกันต่อดีอะไรอย่างเงี้ยมันคือมันสนุกเวลาเราอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่แบบเวลาตอนที่แบบมันมีงานเราก็แบบคอยช่วยเหลือกันอ่ะอันนี้คือแบบว่าเป็นสิ่งที่แบบชอบ
มีแบบพี่ๆแฟนคลับเพิ่มขึ้นจากการที่แบบหนึ่งเรายังไม่มีผลงานการที่แบบเขาได้มารู้จักเราหรือเราได้รู้จักเขามากขึ้นมันเป็นสิ่งที่แบบเหมือนกับคอยที่แบบผลักแรงผลักดันให้เราแบบไปต่อเรื่อยๆคือไม่มีเขาเราก็แบบ
อืมใช่ครับ ไม่มีกำลังใจ
มันไม่มีกำลังใจอ่ะ เนี่ยเลยรู้สึกว่าแบบโหโคตรโชคดีอ่ะ
ฝากติดตามซีรีส์เรื่องพี่เจตคนกลางนะครับแล้วก็เรื่องอย่าเล่นกับอนลแล้วก็ตอนนี้ อยู่ใน DoMunDi ก็มีซีรีส์เรื่องนิ่งนิ่งเฮีย
นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อครับผมของค่าย
ใช่ครับนิ่งนิ่งเฮีย
DoMunDi เนี่ยแหละครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ฝากติดตามช่องทางส่วนตัวเป็น ไอ จี นะครับของพี่เน็ตแล้วก็ของเจมส์ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้แบบติดตามผลงานติดตามไลฟ์สไตล์ว่าแบบเจมส์กับพี่เน็ตชอบทำอะไรเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็ ยังไงก็ฝากติดตามดูคอนเทนต์หรือไม่ก็ดูเพลง cover เพราะว่าช่วงนี้แบบ DoMunDi ทำเพลงแบบ
ใช่
cover เยอะมากครับก็
ใช่ก็ ฝากพวกเรา DoMunDi หลายๆคนด้วยมีน่าสนใจหลายๆคนเลยครับผม
ครับผมก็อย่าลืมไปกด
ใช่ครับ
subscribe นะครับชื่อช่องว่าอะไร
DoMunDi TV ครับผมฝากผลงานบอกโลกให้รู้ว่าครูรักมึงด้วยนะครับตอนนี้ยังไม่มีกำหนดฉายนะครับแต่ว่าถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม
ที่ถ่ายทำไปก็มีเรื่องมาเฟียเดอะซีรีส์ก็ยังไม่มีกำหนดฉายเหมือนกันก็ฝากติดตามด้วยนะครับครับผมฝากติดตามเจมส์กับพี่เนทตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมที่
อืม
madan.fun ด้วยนะครับผม
ติดตามกันด้วยนะครับ
ที่ฝากติดตามด้วยนะครับครับผมฝากกดไลค์นะครับ
ครับกดแชร์กด Subscribe ที่ madan.fun ด้วยนะครับ
ฝากไว้นะครับ
madan madan บันเทิง